นี่เป็นกุ้ง Mollusca นะครับ เกี่ยวค่าย LTG ในนิดจะไป โศกปลาหมึกให้ดู ว่ามันใช้งานได้ดีขนาดไหน วิ่งตามไปแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ ลงปุ๊บไม้แรกโดนเลยนะครับ กุ้ง Mollusca นะครับ โอ้โห มีคุณคุณสมบัติพิเศษของกุ้ง Mollusca คือเป็นกุ้งเรืองแสงนะครับอันนี้เป็นหมึกหอม ตัวน้อย <laughs> ตัวใหญ่ยังไม่มานะครับใช้ได้ดีอยู่
Thailand Fishing Expo ครั้งที่ เจ็ด งานมหกรรมอุปกรณ์ตกปลาที่ใหญ่ที่สุดของปลายปี สองพันสิบเก้า ณ เซ็นทรัลบางนาชั้นใต้ดิน วันที่ ห้าถึงแปด ธันวาคมนี้ พบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษส่งท้ายปี ถ้าคุณคือนักตกปลา บอกได้คำเดียวว่าห้ามพลาด